สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค 5 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถสปอร์ต High Performance จากค่ายอังกฤษหน่อยหนึ่งละกันนะครับ รูปทรงเหมือนกับซูเปอร์คาร์เลยนะครับ เป็นอารมณ์ซูเปอร์คาร์ไซส์มินินะครับ <laughs> ที่อยู่กับเรานี่เป็นตัว Lotus Emira หรือ Emira นะครับ เป็น line-up ใหม่ของค่าย Lotus นะ เริ่มต้นผลิตในช่วงปี 2022 จนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นไงรูปทรงโฉบเฉี่ยวไหม เหมือนซูเปอร์คาร์เลยนะครับ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับคันนี้นะครับ Lotus Car เป็นแบรนด์ของสัญชาติอังกฤษนะครับเราอยู่กับรถอังกฤษอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับ รถคันนี้จะจัดอยู่ในพิกัด sport car S Segment นะครับเป็น sport high performance นะครับราคาแรงมากนะ บอกไว้ก่อน body มีแค่ 2 ประตูคูเป้อย่างเดียวนะครับณปัจจุบันนะ แต่คิดว่าอนาคตน่าจะออกเป็นเปิดหลังคามาเพราะว่าทรงมันได้มากๆ คุณดูสิ <laughs> เท่ไหมเท่มากๆนะครับ layout รถคันนี้จะเป็นเครื่องวางกลาง วางหลังขับหลังนะครับ วางเครื่องแบบ วางขวางนะครับเห็นไหมปกติรถมันจะวางเครื่องไปข้างหน้านะแต่คันนี้เป็นเครื่องวางขวางนะครับอยู่ตรงกลางลำตัวเลยเป็นเครื่อง V6 นะเห็นไหม Lotus นะครับ รถคันนี้จะมี 2 เครื่องยนต์นะครับแบ่งเป็นเครื่อง 2.0 ลิตร 4 สูบเรียงเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องของค่าย Mercedes-Benz นะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันตอนขับรถละกันนะครับส่วนที่อยู่กับเราในนี้เป็นตัว 3,456 cc หรือว่า 3.5 ลิตร V6 Supercharged นะครับ รหัสเครื่องจะเป็น 2GR FE เป็นไง 2GR คุ้นๆไหมนะครับมันคือเครื่องของค่าย Toyota นั่นแหละนะครับแรงม้าอยู่ที่ 400 แรงม้าที่ 7,000 รอบนะครับ torque 420 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบนะ ในส่วนของเรื่องเกียร์นะครับในโฉม V6 จะเป็นเกียร์ 6 speed ออโต้แล้วก็มีโฉมเป็น manual ด้วยนะครับเลือกได้นะส่วนของ 4 สูบเรียงจะเป็น 8 speed Dual Clutch ของค่าย AMG เลยนะครับเป็นเกียร์ของ AMG เลยนะ0ถึง100 ของเราอยู่ที่ 4.2 วินะครับ top speed 289 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ น้ำหนักอยู่ที่ 1,405 กิโลนะครับราคาขายต่างประเทศจะอยู่ที่ประมาณ 105,000 เหรียญดอลลาร์นะครับถ้าเกิดอิงเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 3.8 ล้านบาทอ๋อแล้วก็คันนี้ในไทยมีขายด้วยนะครับราคาในไทยตัวนี้จะอยู่ที่ 12.9 ล้านบาทนะครับเป็นไงภายใน เท่มากๆข้างนอกมันเป็นกลางคืนนะครับ มันเลยมีเสียงแบบว่าเขาเรียกอะไรแมลงร้อง <laughs> ใช่ไหมนะครับ แต่น่าเสียดายที่มันไม่มี Active Spoiler ให้นะราคาค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ตีไปสัก13 ล้าน2ท่อคู่ออกตูด เนี่ย โคตรเท่บอกเลย ก็ไปลุยกันดีกว่า Redline เริ่มต้นที่ 7,000 นะครับ กล่องตัดที่ 8,000 นะ นี่เป็นไง ต้องยอมรับนะว่าเสียงเครื่อง Toyota เวลาแบบว่า Redline สูงๆอ่ะเครื่อง High Performance ของเขาอ่ะเสียงมันหวานมากๆนะครับเผลอๆหวานกว่า Honda อีกนะอันนี้พูดกันตามตรงนะครับ เสียงเครื่องที่ผมชอบก็เป็นตัวอะไรนะ CAGE 20V อันนั้นน่ะเปิด Redline แบบสัก10,000 รอบนะ เสียงโหดมากๆนะครับ <laughs> คันนี้ไม่เคยเอามาเล่นเลยนะมันเป็นรถ DLC นะครับ พอดีมันอยู่ในช่วงของรถอังกฤษพอดีก็ขอหยิบยกมาเล่นเลยละกันนะครับสำหรับรถ DLC คันนี้นะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเปิดตัวครั้งแรกในปี 2021 นะ แล้วก็เริ่มต้นวางขายในปี 2022 นะครับ รู้สึกว่าตอนเปิดตัวจะเป็นเครื่อง 3.5 ของเรานี่แหละนะแล้วก็เพิ่งมาออกเป็นตัวโฉม 2,000 ออกมาในปี 23 มั้งนะครับปีที่แล้ว ซึ่งในไทยมีทั้ง 2 ตัวเลยนะ เดี๋ยวทางด้านรายละเอียดส่วนลึกเดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันนะครับ ทางด้านของรูปทรงนะครับ เขาใช้ ตัวรุ่นพี่ของเขาอ่ะไอตัวอะไรนะเอลจ้าเหรอใช่ไหม ที่เป็น hypercar ไฟฟ้า 100% ที่แบบว่าโคตรของโคตรแห่งความโหดแล้วก็โคตรแรงเลยนะครับที่เปิดตัวในปี 19อ่ะนั่นแหละมาเป็นแบบว่า ตัวเริ่มต้นนะครับเห็นไหม มันจะมี DNA ความเป็นรุ่นพี่อยู่นิดนึงนะครับ ทั้งฝากระโปรงหน้าแล้วก็ไฟหน้าเลยนะ บอกตรงๆว่าเท่มากๆนะครับแต่ราคาโคตรแรงเลยนะ คู่จับน่าจะเป็นแบบว่าพวกไอ้นี่เลยไหม Porsche ป่ะ ตัว 911 อ่ะราคาพอกันเลยแล้วก็ตัว Mercedes-Benz AMG GT อ่ะนะครับไม่ใช่ GTR นะ GTR อยู่ที่ 14-15 ล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดตัว GT เฉยๆ GTS อยู่ประมาณ 10 กว่าๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราว่าไปใช่ไหมที่ว่ามี 2 โมเดลนะครับโมเดลที่ 1 ในตัวเริ่มต้นนะ 1,991 ซีซีหรือว่า 2.0 ลิตรนะครับ4สูบเรียงเทอร์โบเป็นเครื่องของค่าย Mercedes-Benz รหัสเครื่องเป็น M139 นะครับ แต่ถูกพัฒนาโดย AMG นะบอกไว้ก่อนนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ของค่ายเบนซ์นั่นแหละ เริ่มต้นใช้ในช่วงปี 2019 นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ 3-4 โฉมนะครับเป็นแบบว่า 285 กิโลวัตต์ 300 กิโล 310 350 อะไรแบบนั้นตามแรงม้าของเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของตัวเราตัวนี้จะใช้เป็นเครื่อง 285 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ก็อยู่ในตัว Benz Series 45 ทั้งหลายแหละพวก CLA 45 A 45 GLA 45 อะไรพวกนั้นนะครับ ส่วนที่อยู่ในตัว Lotus Emira ของเราตัวนี้นะครับอยู่ที่ 360 แรงม้า torque 428 นิวตันเมตรนะครับนะเป็นไงแรงม้าน้อยกว่า 40 ตัวนะครับแต่ว่า torque มากกว่าอยู่ 8 นะ0ถึง100 อยู่ที่ 4.3 วิ อาจจะมองว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเกียร์ Dual Clutch 8 speed ไงนะครับ แต่ว่า top speed อยู่ที่ 275 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ราคาณเมืองนอกอยู่ที่ 99,900 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดอิงเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 3.6 ล้านบาทแต่ในไทยขายอยู่ที่ราคา 9.9 ล้านบาทนะครับ ก็ลองคิดดูเอาเองแล้วกันว่าคุ้มไหมนะครับที่เราจะจ่ายเพิ่มเกือบ 3 ล้าน เพื่อได้เครื่อง V6 แรงม้า 400 กับเครื่อง4สูบเรียงที่แรงม้า 360 นะครับ เนี่ยสุดยอดไหม จริงๆผมจะเอาตัว เอลจ้ามันทำนั่นแหละนะครับแต่ว่าพอดีไปเจอคันนี้ แล้วก็พอไปดูเครื่องเอ้ยมันใช้เครื่อง Toyota นี่หว่ามันน่าสนใจดีก็เลยแบบขอยกมาเลยนะครับ <laughs> แหมดูเสียง Redline ดิ เสียงหวานมากบอกตรง มันเป็นอารมณ์แบบว่ารถสปอร์ต lightweight เลยนะครับ น้ำหนักเบา สมรรถนะสูง เครื่องยนต์แรง อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ก็ถือว่าแรงแหละนะ <laughs> น่าจะเป็นอารมณ์รถแบบว่าขับสนุกมากกว่านะครับ ไม่ได้เน้นแรงนะ เน้นที่ handling แบบว่าเลี้ยวโหดๆ แล้วก็ ขับสนุกสนุก เสียงท่อหวานมาก <laughs> ชอบมากชอบมากชอบเสียงท่อมากนะครับเอ้ยมาข้างหน้าโคตรเท่ ก็ปะประมาณนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปแต่งรถกันดีกว่านะครับ ปี 2023 Lotus Emira หรือ Emira นะครับแล้วแต่ที่เราจะเรียกนะเอาที่สะดวก <laughs> ข้างนอกมันเป็นกลางคืนเราขอแต่งในนี้แล้วกันนะครับ400 แรงม้า torque 420 นิวตันเมตรน้ำหนัก 1,405 กิโลนะครับหน้าหนัก 45% นะ 3,456 ซีซีวางเครื่องได้เยอะมากนะครับแต่เราจะไปเครื่องเดิมนะ มีเทอร์โบให้ใส่นะครับเดี๋ยวอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นรถ NA หรือเปล่าก็ต้องบอกนี่เห็นไหมมันมี Supercharge นะแต่เหมือนแบบว่าคนไม่ชอบ Supercharge ก็ไปใส่เป็น twin turbo แล้วกัน เราก็จะใส่เลยแล้วกันนะครับ <laughs> เป็นรถขับหลังนะเห็นไหมวางกลางขับหลังนะครับ ใส่ช่วงล่างเรสและเลี้ยวรถนะ แต่ไม่เป็นไรมันเตี้ยดีเราใส่ไป เบรกเป็นของ Lotus ใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่า by Brembo หรือเปล่านะครับ ใส่เป็นคาร์บอนเซรามิกไปนะเราไม่ได้ดูชุดแต่งเลยช่างมันเอาแม็กก่อนแล้วกัน แม็กเราขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเป็น OZ วนเวียนอยู่กับ OZ นี่แหละ <laughs> เดิมๆ245ขอบ20นะครับเราใส่เป็นขอบ21ไป ข้างหลัง295ขอบ20นะครับโอ้หน้ากว้างแบบโคตรๆเลยนะ21ปลายเหมือนกันนะครับยางเป็น slick นะ นี่ใส่ slick ไปนะครับ ขยายเป็น255ข้างหลังเป็น305นะครับ ชุดแต่งก่อนเราไม่ได้ดูชุดแต่งเลย เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยไม่น่าเข้ามาดู <laughs> ใช่ไหมนะครับเหมือนเดิมเลยไปฟังเสียงท่อกัน ขยาย redline ไปก่อนเลยใช่เปล่าเกือบหมื่นเลยนะ ท่อเดิมๆนะครับ อันนี้ท่อเรส แทบไม่ต่างกันเลย จากเดิมๆ400เป็น869นะครับจาก420เป็น834นะจาก 1,405 เป็น1168นะครับจาก45เป็น46จาก 3,456 เป็น 4,000 ซีซีนะครับขยายมา500กว่าเลยนะ เดิมๆเป็นสีน้ำเงินของเราตัวนี้นะครับอันนี้เป็นลมสีเทาใช่ไหมแต่เทาออกแบบ ไม่รู้ดิเหมือนเหลืองๆเหรอไม่รู้นะแล้วก็นี้เป็นสีเขาเรียกอะไรวะสีเทาเข้มนะครับสีเขียวสีเหลืองสีแดง เนี่ยฝากระโปรงเหมือนตัวเอลจ้ามากนะครับ อ่านว่าเอลจ้าป่าวะไม่รู้ <laughs> สีนี้ก็เท่นะมันดูหรูหราดิ สีนี้ก็ดูโหดมาก สีไหนดีครับไปเลือกสองสีนี้ เร็วๆคอมเมนต์มา เราเล่นเลย <laughs> อันนี้ดีกว่านะดูดีนะครับ ฝากระโปรง เราจะไปแบบซิ่งไหม แต่จริงๆไม่อยากอะผมว่ามัน ฝากระโปรงคาร์บอนมันไม่ได้สวยกับทุกรุ่นนะนึกออกไหมแต่กระจกมองข้างนี่คาร์บอนได้นะ นี่ไงเอ้ยมีสปอยเลอร์หลังด้วยเหรอ แค่ตรงนี้ <laughs> ปกติมันเป็นสีไม่ได้นะไอ้ตรงตูดเป็ดอย่างเงี้ย คันนี้เปลี่ยนได้วะ ไม่เอาไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่ มีขอบไหม จะขอบแดงทุกคลิปมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหม สีขาวไปแล้วกันมา <laughs> ปั๊มเบรกสีแดงนะครับก็ไปประมาณนี้ดีกว่าเนาะ นี่ไงพอโดนแดดแล้วโคตรเท่บอกเลยสีเนี้ยโหดมากนะครับ redline ขยายไปจากตอนแรก 7,000 ใช่ไหม เป็น 8,500 นะครับ กล่องตัดที่ประมาณ 8,800 นะ รอบเครื่องกวาดโหดมากเว้ย กดคันเร่งแรงหน่อยนี่คือแบบว่ารอบตวัดเลย เป็นไงล่ะเครื่อง V6 ก็เสียงหวานได้เห็นหรือเปล่าดูดิ ก็มาเรามาเข้าเกี่ยวข้อมูลของรถเรานิดนึงละกันนะครับ เราว่าไปแล้วนะครับเครื่องยนต์ 3,456 ซีซีหรือว่า 3.5 ลิตร V6 ในเครื่องตัวนี้จะเริ่มใช้ในช่วงปี 2002 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้เลยปัจจุบันคือรถเรานี่แหละ ทาง Toyota เลิกใช้ไปแล้วมั้งนะครับ <laughs> มันจะแบ่งออกเป็น2โฉมหลักๆคือโฉม NA กับโฉม Supercharge นะครับของเราคือ Supercharge ใช่ไหมในโฉม NA ที่เรารู้จักกันดีๆเลยคือตัว Camry นะครับที่ผลิตในช่วงปี 2005 ถึง 11 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะมันลาก2 เจนอะ ตั้งแต่ปี 2005 มาเลยแล้วก็2 เจนอะนะครับ ให้พิมพ์ไปว่า Camry V6 3.5 มันคือเครื่องยนต์ตัวนั้นนั่นแหละนะครับ แต่ในตัว Camry มันเป็นโฉม NA แล้วก็ไม่ใช่เครื่อง High Performance ไม่ใช่ไส้ซิ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่รู้จักกันดีๆก็เป็นตัว Alphard หรือว่า Vellfire นั่นแหละนะครับเป็นตัว V6 3.5 นะ แล้วก็จะใช้ในพวก Lexus นะครับ Lexus นี่จะใช้แบบว่าแรกๆเลย แล้วค่อยลงมาใช้ใน Toyota ส่วน Supercharge มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งคือตัว TRD Urion นะครับมันคือตัว Camry ใส่ Supercharge นั่นแหละ ผลิตมาฉลองอะไรยังไงอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับขี้เกียจเจาะลึกข้อมูลตรงส่วนนี้นะบอกตรง ส่วนของเราแบรนด์ Lotus นะครับมันจะใช้อยู่ในตัว Lotus Evora S นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Exceed นะ ในเกมนี้มีเดี๋ยวเราค่อยหยิบยกมาทำแล้วกัน0ถึง100ของเราอยู่ที่ 4.2 ใช่ไหมในโฉม4สูบเรียงอยู่ที่ 4.3 ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของเกียร์นะครับเพราะว่า ตัวนั้นได้เกียร์จากค่ายเบนซ์และเป็น Dual Clutch ด้วยนะ ถือว่าโหดมากๆนะครับ ในส่วนของเรานี่ก็แบบว่าสำหรับคนอยากมันนะครับเลือกเป็นเกียร์6 speed manual ได้ เป็นเกียร์ของ Aisin นะครับ Aisin มันคือเกียร์ของค่าย Toyota นั่นแหละผู้ก่อตั้งบริษัท Toyota เป็นคนก่อตั้งบริษัท Aisin นะครับแต่ว่าก็จะแบ่งแยกไปแบบว่า Aisin AI ของเราตัวนี้นะครับ แล้วก็ Aisin AW แล้วก็ Aisin USA นะครับไม่รู้ว่าทำงานต่างกันไหมหรือว่าผลิตต่างกันอะไรยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะครับถ้ามีข้อมูลส่วนลึกตรงส่วนนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ในส่วนเรื่องราคาก็อย่างที่เราว่าไปนะครับของเราอยู่ที่ 12.9 ล้าน ตีซะ3ล้านนั่นแหละนะราคาห่างกันระหว่างโฉม4สูบเรียงกับ V6 ในเกมนี้ไม่มีตัว4สูบนะน่าเสียดายแต่เขาคิดแบบว่ากูมี V6 ให้แล้วอะจะขับ4สูบทำไมวะใช่ไหม <laughs> เราอาจแบบว่าอยากฟังเสียงไงว่าเอ้ยเสียงมันต่างกันไหมอัตราเร่งมันต่างกันไหม แต่ top speed ต่างแน่ชัวร์ๆนะครับจาก275กับ289 10กว่าแต่บางคนประหยัดไปได้3ล้านเขาไม่ได้เอาแรงขนาดนั้น4สูบก็เป็นโจทย์ที่โอเคนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ เครื่อง V6 Toyota โมง่าย <laughs> จะมีคนเอารถแบบนี้ไปโมไหมอยากรู้เหมือนกันนะ เป็นไงสะใจวะล่ะเสียงในอุโมงค์ เนี่ยเห็นไหมของเราเป็นเกียร์ manual นะ จังหวะเข้าเกียร์คือจะ เอามือออกจากพวงมาลัย สำหรับผม ราคาแอบแรงไปนะ13 ล้านเลยนะ แต่เราจะไปดูแค่แบบว่าแรงม้ากับอะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันต้องดูส่วนประกอบต่างๆด้วยของรถคันนั้นนะครับ เทคโนโลยีเอยช่วงล่างเอยระบบต่างๆเอยอะไรแบบนั้นนะ แต่ก็แพงอยู่ดี <laughs> แพงเว้ย13 ล้านอ่ะ แต่ว่าเป็นรถสปอร์ตที่แบบรูปทรงเหมือน Supercar มันก็เท่อยู่นะอันนี้ยอมรับตามตรงแบบจากใจจริงว่ามันเท่มากๆก็ไปทดสอบ top speed ดีกว่านะครับ เอ๊ะเป็นไงบอกเลยโคตรเท่รถขับหลังเพราะงั้นขออนุญาต burn โชว์นะครับ ไงโคตรโหด บอกเลยโหดจัดๆ ก็ที่ผมไปหาข้อมูลมาค่าย Lotus เนี่ยเริ่มต้นใช้เครื่องของ Toyota ครั้งแรกในปี 2001 นะครับในตัว Eris Series 2 ในเกมนี้มีนะครับเดี๋ยวจะขอหยิบยกมาเล่นในอนาคตแล้วกันนะ ตัวนั้นจะเป็นเครื่อง 1ZZ และก็ 2ZZ นะครับ ส่วนถ้าเกิดย้อนไปอีกในช่วงปี 89 ถึงปี 1995 เคยไปใช้เครื่องยนต์ของค่าย Isuzu ด้วยนะ <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับ ส่วนก่อนแบบว่าก่อนจะมาใช้ของ Toyota จะใช้เป็นเครื่องของ Rover นะครับ Rover Group นะ เป็นเครื่องของแบรนด์อังกฤษนั่นแหละ
You have arrived at your destination.
แรงที่สุดของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับไม่ใช่ของรถคันนี้นะ มันจะมีแรงยิ่งกว่านี้อีกนะครับถ้าเกิดเราไปวางเครื่อง ไม่ถึง400นะน่าเสียดาย สุดยอดรถมันเท่มาก อันนี้ยอมรับ <laughs> 374 นะครับ ไม่ขึ้นแล้ว เลี้ยวโค้งนี้ได้โดยไม่ต้องเบรกนะ เพราะว่ารถมันไม่แรงเนี่ย <laughs> ก็ไปสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันนะ Subscribe อ่ะ Subscribe Subscribe